ตอนประถมค่ะชั้นบนสุดของอาคารเรียนนะคะมันก็ถูกปล่อยร้างแต่ว่าจะมีอยู่สองชมรมค่ะที่ต้องขึ้นไปเรียนบนนั้นเพราะว่าเป็นชมรมที่ใช้กระจกในการเรียนก็คือชมรมลีลาศกับดนตรีไทย
อ่า
เพื่อนที่อยู่ห้องดนตรีไทยอะค่ะปกติก็จะเรียกเพื่อนที่อยู่ห้องลีลาศไปด้วยวันนี้แปลกก็คืออยู่ดีก็กลับไปคนเดียวเลยโดยที่ไม่ได้เรียกเพื่อนที่อยู่ห้องลีลาศตอนซ้อมลีลาศไปก็รู้สึกว่าตรงมุมห้องเหมือนมีคนมองอยู่ เรียกเพื่อนที่ห้องดนตรีไทยแต่พอทีนี้เพื่อนไม่อยู่แล้วก็เลยโทรไปหาเพื่อนว่าทำไมถึงแบบไม่รอแบบเพื่อนก็บอกว่า อยู่ไม่ไหวจริงๆในห้องดนตรีไทยรู้สึกว่าอึดอัดเหมือนมีคนอยู่ด้วยเยอะ ถัดมาก็เลยไปถามสอนดนตรีไทยก็เลยบอกว่า ได้ไหว้ก่อนไหมเพื่อนที่เรียนดนตรีไทยก็บอก ลืมไหว้ไม่ได้ไหว้อาจารย์ก็เลยสั่งว่าทุกคนคือต้องไหว้พร้อมกันทั้งหมดทุกครั้งก่อนที่จะเล่นดนตรีหลังจากนั้นก็คือไม่เจอ